เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมหลักของเรา <laughs> ไม่น่าใช่มั้ง Warthunder นั่นเองนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมชาวเรือเรือนะครับผมไอ้พวกเกมเรือ Modern Warship World of Warship blah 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 นะครับผมที่เราเล่นกันบ่อยๆนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับเกมนี้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่ติดตามแล้วก็มาเล่นด้วยกันใน live stream นะครับผมผมก็จะเอาเกมเจ้าตัว Warthunder เกมนี้เนี่ยมาเล่นกันค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันมีคนแบบ request มาอะไรแบบนี้นั่นเองครับก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเอามาเล่นกันแบบปกติกันสักทีนั่นเองครับซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับได้ฤกษ์งามยามดีกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นเจ้า Warthunder กันนั่นเองนะครับผมซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าฝีมือในการเล่นเกมนี้นะครับผมผมไม่ได้เกมเล่นเกมนี้บ่อยสักเท่าไหร่นักนะครับผมในเรื่องของจุดต่างๆนะครับผมแผนที่ต่างๆนะครับผมไอเรื่องพวกนี้เนี่ยผมยังกระจอกงอกง่อยอยู่เลยนั่นเองครับถึงผมจะเล่นเกมนี้มานานพอสมควรเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นบ่อยอ่ะเป็นเกมที่แบบเล่นเรื่อยๆอะไรแบบนี้นั่นเองครับทำให้ไม่ค่อยชำนาญเกมนี้สักเท่าไหร่นั่นเองครับใครที่ติดตามมานานก็น่าจะรู้ดีนะว่าเออผมออกไปตายบ่อยขนาดไหนนะครับผมเล่นเครื่องบินได้กากขนาดไหนนั่นเองครับฉะนั้นเลยในคลิปนี้นะครับผมเราจะตัดเรื่องพวกนั้นออกไปทั้งหมดนั่นเองครับแล้วก็มาเล่นเกมแบบชิวๆกันนั่นเองครับซึ่งสำหรับใน Warthunder เกมนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยคลิปแรกนะครับผมขอเปิดด้วยรถถังคันนี้เลยละกันครับเป็นรถถังพรีเมียมนะครับผมที่ผมได้ซื้อเข้ามาในช่วงวันคริสต์มาสปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกนะครับผมแต่ว่าอยากจะปั่นสายอเมริกานะครับผมก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มานั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าก่อนที่เราจะไปดูในช่วงของ gameplay กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของมินิรีวิวกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าค่าสถานะนะครับผมค่า status ต่างๆเนี่ยของรถถังคันนี้นะครับผม M หนึ่ง A หนึ่ง Abram เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราไม่ได้ทำรีวิวแบบโหดๆนะครับผมเหมือนกับช่องอื่นๆแน่นอนครับเป็นแค่มินิรีวิวอะไรทำนองนี้นั่นเองครับก็ฟังก็ได้ข้ามก็ดีนั่นเองนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับ Clickbait ตัวนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับรถถังหลักคันนี้นะครับผมมีชื่อว่า M หนึ่ง A หนึ่ง Clickbait นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว Abram แบบปกติเลยนั่นเองครับแต่ว่ามาในรูปแบบของการย้อมแมวย้อม skin ขายนั่นเองครับมาพร้อมกับสัมภาระที่อยู่ด้านหลังข้างบนนี้นะครับผมแล้วก็เก้าอี้เวอร์จิลนะครับเก้าอี้งานวัดตรงนี้เลย <laughs> คือเรียกได้ว่าตอนที่เห็นแว็บแรกนะครับที่แพ็คเนี้ยเข้ามาเนี่ยผมก็ตัดสินใจซื้อทันทีเลยนะเพราะว่ามันมีเก้าอี้ตัวนี้มาให้ไงเออเผื่อรถเผื่อพลรถถังนะครับผมเวลาที่แบบว่าลบนานๆอะไรเงี้ยอยากจะมองวิวนะครับผมก็มานั่งบนนี้ได้ <laughs> เกินไปเกินไปนะครับผมเป็นรถถังหลักระดับ rank เจ็ดนะครับผมค่อนข้างที่จะสูงสำหรับฝีมือผมเลยนะครับผมประกอบกับอ่า Battle Rating นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม อันนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้เลยนะหลังจากที่ผมเล่นไอตัว เก้าจุดสาม มาตั้งนานนะครับผมแล้วก็กระเถิบขึ้นมาแบบว่า สิบเอ็ดจุดสาม เลยเนี่ยมันทำให้ผมแทบจะปรับตัวไม่ทันเลยนั่นเองครับแล้วก็เป็น rate ที่ค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับฝีมือผมมากๆเลยนั่นเองครับก็ผลประกอบการนะครับผมก็คือตายยับนะครับผมนานๆทีเนี่ยจะได้ kill สัก kill หนึ่งนั่นเองครับมาดูในส่วนของด้านอาวุธกันบ้างดีกว่าอาวุธนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็น อ่า machine gun heavy machine gun นั่นเองครับเป็นตัว เอ็ม ทู Browning นั่นเองครับอยู่ด้านบนหัวตรงนี้นะครับขนาด สิบสองจุดเจ็ดมิลลิเมตรนั่นเองครับตัวนี้แล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นขนาด เจ็ดจุดหกสองมิลลิเมตรนั่นเองครับเป็นตัว เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับผมเป็นตัวปืนกลเบานะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ็ม สองสี่ศูนย์ นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสองกระบอกนั่นเองครับส่วนอีกกระบอกหนึงเนี่ยก็จะอยู่ภายในตรงนี้นั่นเองครับเป็นบทบาทของปืนกลร่วมแกนเนาะซึ่งเวลาปืนอ่าป้อมปืนใหญ่หลักเนี่ยมันหมุนเนาะไอตัวปืนกลร่วมแกนก็จะหมุนตามไปด้วยนั่นเองครับเอาไว้สำหรับพวกยิงรถบงรถบางอะไรทำนองนี้ก็ได้อยู่นั่นเองครับเป็นปืนที่ค่อนข้าง safe นั่นเองครับเอาไว้ใช้ตอนแบบจวนตัวหรืออะไรแบบนี้นั่นเองครับสำหรับลำดับถัดมานะครับผมก็จะเป็น Smoke Grenade นะครับ Smoke Grenade Launcher ขนาด หกสิบหกมิลลิเมตรนั่นเองครับอยู่สองฝั่งเลยนั่นเองนะครับผมสามารถเรียกใช้ได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับก็จะมี cooldown อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองครับ stat อื่นๆนะครับผมก็จะมีดังนี้เลยนั่นเองครับอย่างแรกก็จะเป็นป้อมปืนนะครับหมุนเร็ว สามสิบสี่ องศาต่อวินาทีนั่นเองครับมีมุมกดมุมเงยนะครับมุมกดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ องศา แล้วก็มุมเงยเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศานั่นเองครับ reload นะครับจะอยู่ที่ หก วินาทีนั่นเองครับซึ่งสำหรับรถถังคันนี้นะครับอย่างที่เรารู้ๆกันเนาะว่ามันเป็นพลโหลดนั่นเองครับหรือว่าโหลดมือนั่นเองครับถ้าเป็นถ้าจะเทียบให้เห็นชัดๆก็คือรถถังชาติพวกโซเวียตรัสเซียอะไรแบบนี้เขาจะใช้ auto load นั่นเองครับแต่ว่าเอบามเนี่ยเป็นโหลดมือเนาะอะไรประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันตัวแล้วนั่นเองครับในเรื่องของเกราะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเลยนั่นเองครับเพราะว่ามันมีเกราะสูงสุดที่มันบอกเราแล้วนั่นเองครับสำหรับในเรื่องของเกราะนะครับส่วนแรกก็จะเป็นตัวถังเนาะตัวถังหนาที่สุดนะครับอยู่ด้านหน้านั่นเองครับหนึ่งร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรด้านข้างหกสิบนะครับแล้วก็ด้านหลังสามสิบสองนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของป้อมปืนนะครับก็ด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าด้านข้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครับแล้วก็ด้านหลังอยู่ที่สิบสามมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับผมในเรื่องของการเจาะเกราะเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังเนาะเพราะว่ามันมีกระสุนหลายแบบนั่นเองครับแต่ว่ามันก็จะมีกระสุนที่เราใช้หลักๆอยู่นั่นเองครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันละกันเนาะเอบามคันนี้นะครับประกอบไปด้วยพลรถทั้งหมดสี่นายนั่นเองครับเรียงลำดับตามนี้เลยอย่างแรกนะครับผมก็จะมี driver นั่นเองครับพลขับนั่นเองครับมีพลบรรจุนะครับผม loader นั่นเองครับมีผู้บัญชาการนะครับผมก็คือ commander ตรงนี้นั่นเองครับแล้วก็ gunner นั่นเองครับพลปืนนะครับผมประมาณนี้เลยนั่นเองครับความเร็ว max speed นะครับอยู่ที่หกสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระสุนนะครับที่เราค้างคากันไว้นั่นเองครับก็จะไปแบบเร็วๆเลยนั่นเองนะครับผมลำดับแรกนะครับที่จะติดไปนะครับก็จะมี เอ็ม แปดสามศูนย์ นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นลูก HEAT นะครับ HEAT Fps นั่นเองครับก็เจาะเกราะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนั่นเองครับเอาไว้ยิงพวกรถบางอะไรทำนองนี้นั่นเองครับสรุปง่ายๆเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เอ็ม แปดสองเก้า เอ หนึ่ง นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวเข็มอย่างตามภาพเลยนั่นเองครับเป็นกระสุน sabot นั่นเองครับแล้วก็เจาะเกราะเนี่ยก็จะสูงกว่าลูก HEAT ขึ้นมาหน่อยนั่นเองครับอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับตีไปก็จะประมาณ หกร้อยมิลลิเมตรอะไรประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นั่นเองครับที่เหลือก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมโอเค พูดกันมาซะยืดยาวนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นกันซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะตายไปกี่รอบผมจะฆ่าใครได้บ้างนั่นเองครับใครที่ดูมาถึงจุดๆนี้แล้วนั่นเองครับบอกได้เลยว่ากว่าที่ผมจะพูดมาถึงเนี่ยอัดหลาย take มากทุกคนคือฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมหน่อยละกันนะครับผมใครที่มาดูใหม่นะส่วนสำหรับใครที่มาดูเก่าแล้วนั่นเองครับก็ไปรับชมกันได้เลย let's go ไป มา มาลุยกันเลยนะครับผมก็เข้ามาสู่กันในเกมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับก็ <laughs> อาจจะมีกระตุกบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมก็คอมมันเก่าแล้วเนาะ Fps ก็น่าจะ drop ๆไปบ้างแต่ว่าเออบางทีมันก็ได้ร้อยเหมือนกันนี่ว่า <laughs> เออใช้ได้อยู่นะครับผมเอ่อสำหรับเอ่อในคลิปแบบนี้นะครับผมมันก็จะใช้พลังงานแบบต่ำลงนิดนึงเนาะมันอาจจะแบบว่า gameplay ไม่สนุกเหมือนกับเกม arcade อย่างไอ้พวก Modern Warship อ่า World of Tanks อะไรแบบนี้นั่นเองครับก็สำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมที่แบบว่าเหนื่อยๆอ่ะเป็นเหมือนเกมซ่อนแอบนะครับผมใครเจอตัวก่อนเนี่ยก็คือก็คือแพ้ไปนะครับโดนยิงก่อนเจอตัวก่อนอะไรแบบนี้ก็ก็เสร็จไปอะไรทำนองนี้นั่นเองครับฉะนั้นเลยรูปแบบ gameplay นะครับผมของเกม War Thunder ที่ผมจะทำนะครับผมก็จะใช้สมาธิในระดับหนึ่งนั่นเองครับแล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะเงียบๆไปแล้วก็ตัดในส่วนที่ไม่จำเป็นออกนั่นเองครับผมอันไหนที่แบบว่าเออเดินเกมนานๆหรือว่าแบบว่าขับรถนานๆอะไรแบบนี้ก็จะตัดออกนั่นเองครับแล้วก็จะเอาพวกแบบไฮไลท์ตอนยิงหรือว่าตอนอะไรแบบนี้เด็ดๆมานั่นเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวว่ากันนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่าเพราะว่าด่านนี้ผมก็ไม่ช่ำเหมือนกันว่า <laughs> ส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆด่านผมก็ไม่ค่อยช่ำสักเท่าไหร่หรอกฮะไอ้พวกเอ่อเกม War Thunder เนี่ยก็จะมีเล่นเล่นบ่อยๆอย่างเช่นพวกเอ่อโปแลนด์อะไรแบบเนี้ยนะครับผมที่ที่เจอบ่อยๆเนาะแต่ว่าถ้ามาด่านแบบนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ <laughs> ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นี่แหละฮะคือวิธีทางลัดของผมนะก็คือถ้าอยากเล่นเกมไหนเก่งๆหรือว่าอยากจะแบบว่ารู้จักรถถังคันไหนๆอะไรแบบเนี้ยก็เอา gameplay นั้นๆเนี่ยมาลงคลิปซะเลยนะครับผมมันจะได้เป็นการบังคับตัวเองให้พัฒนาฝีมือในเกมนั้นๆไปด้วยนั่นเองครับผมประมาณนี้นะอันนี้เป็นเป็น trick ส่วนตัวนะอย่างเช่นเมื่อก่อนเอ้ยนี่ ไปไหนแล้ววะนี่ไง โดนไหมอ่ะฮิตโอ้โห ผมยิงทักทายพี่แกไปเฉยๆนะไอ้เมื่อกี้โอเคเจอมีให้ซ่อมไหมไม่มีเนาะ ดูตำแหน่งอื่นก่อนครับมีใครไหม สำหรับเอบามคันนี้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้เนาะมันก็จะมีอ่า thermal พิเศษด้วยนั่นเองครับเอาไว้ช่วยในการแบบช่วยกันมองเนาะอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมชอบค่อนข้างที่จะชอบใช้เพราะว่าเพราะว่าผมสายตาไม่ค่อยดีนะเราจะได้แบบมองง่ายๆแบบเนี้ยเออนะครับผมถ้ารถถังไหนมันมีความร้อนเนี่ยเราก็จะจะเห็นเป็นสีขาวๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเป็น generation ที่หนึ่งเนาะมันก็จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับ gen สอง gen สามอะไรอย่างนี้ resolution มันก็จะต่างกันไปด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมน่าจะมีปัญหาเรื่องการหาศัตรูแล้วล่ะฮะ เนี่ย สวัสดีเพื่อนโอเค เก็บไปคันหนึ่งโชคยังดีที่เขาเป็นรถบางๆนะ <laughs> คือถ้าเจอแบบ ที แปดสิบ ไอแบบเมื่อกี้ <laughs> สยองขวัญเลย โอเคเพื่อนดันแล้วครับเพื่อนเข้าเมืองกันหมดแล้วเดี๋ยวเราเข้าเมืองด้วยนะครับ ตรงนี้ สำหรับคลิปเกม Warthunder นะครับผมก็จะเป็นการเตรียมตัวเพื่อเล่นไอตัว Modern Warfront หรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะแบบว่ามาซ้อมเล่นรถถังลองไง <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะมันมันจะมีแนวที่แตกต่างกันเนาะเพราะว่า Modern Warfront เนี่ยมันก็น่าจะ casual กว่านี้เยอะเลยล่ะนะมันน่าจะเป็นแบบประมาณว่า World of Tanks Blitz อะไรทำนองเนี่ยแต่ว่ามีความรวดเร็วมีเกมที่เร็วกว่ามีเกมที่ gameplay ที่ดุดันกว่าอะไรทำนองนี้แต่ว่ามันเล่นในโหมด realistic แบบนี้อย่าง War Thunder นี่ก็ อืมอาจจะอาจจะเกินมือไปนิด <laughs> อาจจะเกิน อาจจะเกินมือไปนิดโอ้เมื่อกี้มันโดนอะไรวะระบงระเบิดอ่ะเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนซ่อมก่อนละกันครับเห็นเพื่อน พังเนาะเราก็ทำเป็น player ที่ดีเอ้าไม่ทันแล้ว <laughs> เพื่อนซ่อมเสร็จแล้วครับ เกมนี้น่าจะน่าจะทำได้แค่นี้แหละพวกเรา นะเพราะว่าเพื่อนเขาเล่นโหดมากๆเขาดันกันไปนู่นแล้วนะครับผมแทบจะดันถึงฐานศัตรูกันหมดเลย ตรงนี้เหรอ ใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าที่ผมเห็นหรือว่าเป็นซากวะผมไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเป็นซาก อ้อมๆดูให้เพื่อนหน่อยแล้วกันครับ อ๋อซากจริงด้วยโอเค ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว คันนู้นเหรอนู้นตายยังอ่ะ มองไม่ชัดเลยฮะ หรือว่าผมมองผิด <laughs> ผมน่าจะมองผิดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แฟกขาด เครื่องบินครับแล้วก็ล่วงไป ซ่อมก่อน ทีตะขาบ และซ่อมเสร็จแล้วครับเดินหน้าต่อได้เลย เดี๋ยวมาส่องที่ฐานศัตรูสักหน่อยนะว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ ขอดูหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมันบลืดบลืด <laughs> ใครมันยิงอะไรแถวนี้ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละฮะแต่ว่านี่ไง ยิงได้ยัง น่าจะตุยไปแล้วฮะ นี่นี่ เขาหันมาทางเราปะ อย่านะ โอ้โห จริงดิ หรือว่ามันยังมันยังเป็นอมตะอยู่ผมว่าน่าจะเป็นอมตะอยู่นะ เอาใหม่โอเคได้อีกคันนึง <laughs> ความสุขเล็กๆของเราก็คือได้มายิงที่ ฐานศัตรูหน้าฐานศัตรูแบบนี้นะครับผม ถือว่าน่าจะใช้ได้อยู่ได้คิวมาสองคันนะครับเกมนี้ คิดว่านะ หวังว่าจะยังไม่จบนะฝั่งนู้นเขาถอดใจยังวะ เกิดมาใหม่หน่อยเราอยากยิงอ่ะ โอ้มีเครื่องบิน โดนปะวะ ยากอะโอเค จบไปครับผมได้มาสองคันนะครับแล้วก็คะแนนทำได้ค่อนข้างน้อยแหละอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า นะครับแต่ว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะผมว่าอ่ะเช็ค ผลประกอบการรายได้ธุรกิจครั้งนี้นะครับผมได้เงินมาทั้งหมดนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผมแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี วิจัยนะครับทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่น เอ้ย สามพัน สามหมื่น โคตรรวย สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมประมาณนี้ เฮ้ยแล้วได้ด่านเบอร์ลินซะด้วยนะของชอบเลยคือตอนที่ผมเล่นเชอร์แมนอ่ะผมไปซุ่มอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็ยิงผ่านหน้าต่างมาโคตรมันเลยเว้ยแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นตัวเอบรามแล้วเนี่ยมันทำได้หรือเปล่าแต่ว่า มันต้องเกิดฝั่งนู้นด้วยนะ โอเค เอาเลยเพื่อนเดี๋ยวเราตามไปดีกว่า รอดูนะครับว่าเพื่อนเราไปทางไหน <laughs> เดี๋ยวเราตามเดี๋ยวเราตาม เปิด thermal ผมชอบเปิด thermal นะคือหลายๆคนที่เขาเล่นเก่งๆเล่นช่ำๆแล้วไม่จำเป็นต้องเปิด thermal ก็ได้นะครับเพราะว่าชาว Discord ของเราก็เล่นแบบไม่เปิด thermal กันใช่ไหมเออ <laughs> ผมว่าอย่างนั้นนะ เออถ้าใครช่ำๆแล้วก็ปิด thermal เล่นก็ได้แต่ว่าผมผมไม่ช่ำไง ผมแบบว่าต้องการค้นค้นหาศัตรูด้วยความขาวแบบว่าโอ้โหขาวมากครับแบบนั้น เฮ้ยเดี๋ยวผมมาเลยปะเนี่ย ชิบหายละ ผมเลยปะเนี่ย ผมน่าจะเลยนะ นี่ไง สวัสดีเพื่อน โอ้โห critical hit โอเคได้อยู่มั้ง เดี๋ยวเราดับไฟแป๊บหนึ่งครับ เลขหกเพื่อนตุยไปแล้วเพื่อนข้างหน้าตุยไปแล้ว เพื่อนโดนยิงจากอะไรวะ นี่เหรอเฮ้ย ขาวๆเลยครับ อ๋อซากซากซากโอเคผมน่าจะพลาดไปข้างหน้าครับ โอ้โหเฮ้ยยังได้อยู่อ่ะ เดี๋ยวโรยควันก่อนนะครับโรยแป้ง ซ่อมซ่อมซ่อม คงจะต้องทนไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ หวังว่าเกราะหน้าของเรา หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตรกว่าๆเนี่ยน่าจะทนได้อยู่ โอเคซ่อมไปสามสิบวิสี่สิบวิไป ผมน่าจะมาล้ำจริงๆด้วยฮะ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเรา smoke generator ไปก่อน H ไปเลย สี่สิบวิเหมือนเดิมโอ้โหอะไรนักหนาวะเอา artillery ลงดิลงไล่เขาไปหน่อย แล้วก็ปืนกลครับอย่างน้อยก็ทำอะไรได้นิดนึงอ่ะปืนกลร่มแกนเรา นี่ไงยิงแบบฉุกเฉินเฮ้ยมันทนทนมือทนเท้าอยู่เนี่ย ถอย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  เอ ที จี เอ็ม ลูกที่สองแล้วมั้งเนี่ยโอเคได้อยู่ครับ smoke generator กับ smoke grenade โอ้โหสองคันเลยข้างหน้าครับอีกสิบสองวินาทีครับเดี๋ยวเราถอยหลังนะ ตรงนี้เหรอยิงสุ่มๆไปดิ ห้าวิ โอ้โหข้างๆเราเพียบเป็นล้าน เป็นล้านเลยครับโอเคเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนดีกว่า โอ้โหกระตุกเลย นี่ไง โอเคหนึ่งคัน Target destroy ระวังมองข้างหลังด้วยนะครับ ตรงนี้มีไหม อย่ามีเลยมีอะไรเยอะแยะโอ้โหเฮ้ยได้อีกคันนึงสวย สวยไปเลยได้มาเป็น ที เจ็ดสิบสอง เอ วี นะครับ ตรงนี้น่าจะมีอีกคันนึงแหละ ยิงสุ่มๆดูก่อนอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยจากตรงไหนวะอ๋อข้างหลัง โอ้ my god โดนอะไรวะเนี่ย ที แปดสิบ <coughs> แล้วก็ผลประกอบการของเราก็คือได้มาสองคันนะ ตายแล้วตายเลยปะเนี่ยเกิดได้ปะเกิดได้มี backup อยู่ฮะ โอเค เราจะไม่ตายแล้วออกจากเกมเลยนะครับเราช่วยเพื่อนก่อน สักตัวสองตัว โอ้โอเพื่อนเอ้ยโทษที สวัสดีเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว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  immune นานจังอะโอ้เรียบร้อย <laughs> immune มันนานจังวะกี่วิวะเนี่ยทุกคน น่าจะประมาณสักสิบวิมั้ยสิบผมน่าจะเข้าไปเร็วเกินไปหน่อย อ่าผมจะเดินตัดลัดไปหาเพื่อนอะแต่ว่าเขาเกิดมาก่อนพอดี <laughs> เรียบร้อยเลย ผลประกอบการรอบนี้นะครับผมก็ตามที่เห็นเลยฮะคือสังหารไปสองลำนะครับแล้วก็ assist ได้หนึ่งเนาะแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี มาทั้งหมดแค่เก้าร้อยเท่านั้นเองครับแล้วก็ได้เงินมา หนึ่งหมื่นหกพัน นี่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  เอา โอ้โหเพื่อนเดินพอดี ไอเราก็ใจร้อนไปสักหน่อย โห ฮิตโอ้โห โอเค assist ก็ยังดีวะ โอเค เพื่อนจะตุยแล้วฮะ เฮ้ยเพื่อนยิงอะไรอ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ อ๋อ ตายครับสวยสวย โอ้ยเพื่อนตายแล้วผมกำลังจะไปซ่อมให้เพื่อนเลย แล้วก็ smoke generator ได้ไหมโอ้โหอะไรพังบ้างวะเนี่ย ทุกคนแบบนี้มันยิงมาจากตรงไหนวะ ผมหาไม่เจออะ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ เรียบร้อยครับโดนอะไรยิงมาเนี่ย <laughs> ปงเปงปงเปงอ๋อเฮลิคอปเตอร์ เข้าใจละ และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของคลิปของเราในวันนี้นั่นเองนะครับผมกับการหยิบ gameplay ของ War Thunder เนี่ยมาเล่นกันนั่นเองครับซึ่งสำหรับ War Thunder เนี่ยอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าผมไม่ได้เล่นจริงจังสักเท่าไหร่นักแล้วก็หายไปจากช่องเราเนี่ยนานพอสมควรเลยนั่นเองครับและวันนี้นะครับผมก็กลับมาเล่นกันแล้วนั่นเองครับกับการหยิบเจ้าตัว M หนึ่ง A หนึ่ง Clickbait นั่นเองครับเป็นรถเอบรามนะครับผมแล้วก็ gameplay เนี่ยกลับเข้ามาเล่นในช่องกันนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรถถังคันนี้นะครับหรือว่าการรีวิวครั้งนี้นั่นเองครับซึ่งมันอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะต้องขออภัยกันด้วยละกันนั่นเองนะครับผมก็ในอนาคตนะครับก็จะเอาเจ้าตัว Warthunder เนี่ยเข้ามาเล่นในช่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเอามาเล่นคู่กับไอตัว Modern Warship นะครับแล้วก็ Warthunder เนี่ยเล่นคู่กันไปเลยนั่นเองครับแล้วก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับในคลิปในวันนี้นะครับผมใครมีคอมเมนต์อะไรนะครับผมหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นั่นเองครับผมจะกลับไปอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนแล้วก็สำหรับในคลิปในวันนี้นะครับก็คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปในวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหายแล้วเจอกัน